อ่ะกลับมาดูรายชื่อกองหลังกันดีกว่านะครับของทีมชาติไล่เรียงกันไปแล้วเดี๋ยวกองหลังถามกันต่อนะครับมีเอเลสดอลลอของท่าเรือมาเดลทอมเบียของแบงคอกยูไนเต็ดกฤษดากาแมงของชลบุรีสุพนันบุรีรัตน์ของท่าเรือจักรพันธ์ไพรสุวรรณ ของ บี จี นิโคลัสมิเคลสัน ของ โอ บี โอเดนเซ่ธีรทรบุญมาทันของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและพีรพัฒน์โนชยาของแบงคอกยูไนเต็ดตรงนี้แหละได้แลกเปลี่ยนพูดคุยกันเยอะแน่ๆเลยนะครับเพราะว่าบางรายชื่อหลายคนก็สงสัยว่ามาได้ยังไงซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็ไม่อาจทราบได้เหมือนกันแต่เท่าที่วิเคราะห์ดูจากเหตุผลแล้วก็ที่เราเห็นกันในไทยลีกทุกสัปดาห์เนี่ยนะครับ ผมว่าสุดท้ายอ่ะ มาโน่คงวิเคราะห์แล้วว่าถ้ามันหลุดจาก choice ที่เขาจะเลือกเนี่ยเขาคงต้องเลือกคนที่เขาคุ้นเคยและก็ไว้ใจเคยร่วมงานกันมาก่อนเพราะมันไม่มีเวลาปรับตัวมากมายนัก คนดูโอ้โหคนดูเกือบ สองพันห้าร้อย แล้วเนี่ยโผล่เข้ามาขอบคุณมากครับช่วยกดไลค์กันหน่อยนะครับกดไลค์มาให้ถึงพันหน่อยตอนนี้กดไลค์มาเจ็ดร้อยห้าสิบหกคนแล้วขอบคุณมากขอบคุณมากครับกดไลค์มาให้ถึงพันหน่อยนะครับอ้าวคุยเรื่องกองหลัง เอาทีละคนเลยแล้วกันเนาะ เอเลียสดอเลาะมาก่อน ตามรายชื่อเลย เอเลียสดอเลาะเนี่ย โควต้าเนี้ย เท่าที่ผมคิดเนี่ยนะจากชุดเก่าเนี่ย ถ้าเป็นในอาเซียนคัพล่าสุดเนี่ยจะมีเฉลิมศักดิ์อักขี เฉลิมศักดิ์อักขีเนี่ยสไตล์คล้ายๆกับเอเลสดอเลาะเลยนะครับเล่นลูกหัวดีแต่บอลเท้าค่อนข้างช้าอ่าอันนี้อันนี้เราพูดกันแบบจากสิ่งที่เราเห็นนะครับ เขาควรต้องเลือกถ้าเอเลสมาเนี่ย เฉลิมศักดิ์อาจจะ อาจจะต้องพักก่อน คือไม่ใช่ว่าฟอร์มกับเฉลิมศักดิ์ กับเอเลียสเนี่ยคือถ้าเทียบกันเนี่ยความต่อเนื่องคือเฉลิมศักดิ์ดีกว่านะเพราะว่าเล่นตัวจริงมาตลอดให้กับโปลิสเทโร แต่ว่าเอเลสดอลลอเนี่ย คือ เจ็บจากทีมชาติไปแล้วก็เพิ่งจะกลับมานะครับ เอเลียสเนี่ยเลขสองเนี่ยก็เล่นตัวจริงทั้งหมดเลยแปดนัดในลีกนะครับคือกลับมาตรงนี้เลยนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีชื่อเป็นสำรองอยู่บ้างลงบ้างแต่ตอนนี้ต่อเนื่องแล้วนะครับ ถึงแม้ว่าจะเล่นแล้วช่วยทีม ไม่เสียประตู โทษโทษโทษผมเรียงคำพูดผิดละมึนละ ถึงแม้ว่าเล่นตอนนี้ คือจะไม่สามารถทำให้ทีมเก็บคลีนชีทได้นะครับก็คือการที่ไม่เสียประตูในแต่ละเกมเนี่ย แต่เขาก็ถือว่าฟอร์มโดยรวมดีขึ้นนะดีขึ้นจากความเป็นเอเลียสในสมัยก่อนที่เราเห็นกันนะครับ บอลถ้วยก็ตัวจริงสองเกม อ่ามาดีตรงบอลถ้วยแหละคือ ไม่เสียประตูนะครับทั้งสองนัด เสียไปสิบเอ็ดลูกแล้วมีการทำประตูด้วยอีกสองลูกนะครับในเลขสองบอลลีกหนึ่งแล้วก็บอลถ้วยหนึ่ง ฟอร์มของมาเรโอทอมเบียก็อย่างที่ผมบอกแหละครับคือถ้ามันต้องตัดกันแบบนี้เนี่ยด้วยสไตล์ฟุตบอล ความสูงของเอเลียส อ่า ได้ใหญ่ใช่ไหมล่ะหนึ่งร้อยเก้าสิบแล้วก็เคยอยู่ในเวทีทีมชาติมาแล้วเคยใช้งานมาแล้ว แต่แน่นอนครับจุดสำคัญของเอเลียสดอลลอคือช้าครับ ถ้าเจอกองหน้าที่เป็นพวกแบบหนึ่งต่อหนึ่งดีนะครับเลี้ยงกินตัวได้เนี่ยจะเป็นปัญหาของเขาแน่นอน แต่เรื่องลูกโหม่งเนี่ยดีขึ้นเยอะครับสมัยก่อนเนี่ยเป็นนักเตะที่สูงแต่โหม่งบอลเนี่ย สกัดเนี่ยโหม่งไม่ค่อยขาดครับ แต่ดูนะปัจจุบันเนี่ยคือเล่นแต่ละลูกเนี่ยดูแข็งแรงแข็งแกร่งขึ้นนะครับ ก็ถือว่าเหมาะสมแหละเหมาะสมด้วยด้วยช้อยถ้าจะเทียบกับเฉลิมศักดิ์ในมุมมองผมนะคือเราต้องเทียบจากทีมชาติชุดล่าสุดด้วยจะได้เห็นภาพไปพร้อมๆกันนะครับ ดูมาเนลทอมเบียอันนี้ก็คงไม่ต้อง วิเคราะห์อะไรกันมากเพราะมันเป็นขาประจำในทีมชาติ มาตั้งแต่ ในยุคของนิชิโนะมานะครับ แล้วก็ต่อมาจนถึงยุคนี้ คือในรายของมาเนลทอมเบียเนี่ยผมว่า หายเจ็บเมื่อไหร่ก็พร้อมอยู่แล้วเนื่องจากว่า รู้มือนะครับกับทางมาโน่โพกิ้งอืมอ่ะมีรูปไหมมาเนลทอมเบีย อ่ะมา เดี๋ยวเผื่อบางคนไม่ได้ติดตามไงจะได้เออคนนี้นะมาเนลทอมเบียนะครับ ถึงแม้จะเป็นช่องฟุตบอลก็เถอะอ่ะ ก็เจ็บไปสักพักหนึ่งนะครับอันนี้กลับมาไม่มีปัญหาเลยนะครับซึ่งการมาของมาเนลทอมเบียก็ประกอบกับการขาดหายไปของพรรษาเหวิบูลย์พอดี คือพรรษาเนี่ยยืนคู่กับมาเนลทอมเบียเป็นคู่หลักตอนยุคนิชิโนะ แล้ว พอเปลี่ยนจากนิชิโนะมาพอเป็นยุคมาโน่เนี่ย ตอนนั้นมีประเด็นคือพรรษาไม่พร้อมสำหรับอาเซียนคัพพอดีถอนตัวก็เลยกลายเป็นเอากฤษดามาเล่นกับทางมาเนลทอมเบียก็เลยกลายเป็นคู่ใหม่ของทีมชาติไปอีกนะครับ แต่ถามว่า สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมสำหรับกองหลังเนี่ย ถ้าณวันนี้ยุคมาโน่เนี่ยผมว่ากฤษดานี้ก็น่าจะยืนหนึ่งนะ น่าจะยืนหนึ่งแต่ในรายการเอเชียแบบนี้ เห็นและเล่นกลางได้นี่ก็จะดีเหมือนกันนะแต่ณตอนนี้ เดี๋ยวพอเราเห็นผังเราจะเราจะดูอีกทีจะเห็นเลยว่า ด้วยความไว้ใจของมาโน่เนี่ย อาจจะเอากฤษดากาแมนไปเล่นกลางเนี่ยยังไม่ได้นะครับต้องยืนหลังเอาไว้ก่อนส่วนลูกกลางอากาศก็หาคนช่วยเก็บกวาดเอาก็นี่แหละมีมาเนลทอมเบียนี่แหละหรือว่าเอเลสดอลเลาะก็เลือกเอาจะสลับกันยังไงแต่ถ้าเกิดยืนแล้วมีความเข้าใจกันสื่อสารกันได้ดีเคยทำงานด้วยกันมาก่อนก็ต้องเป็นกฤษดากับทาง มาเนลทอมเบียเป็นตัวหลักอยู่แล้วนะครับ เนี่ยข้อความมาแล้วนะครับพี่และทอมเบียแน่นสุดแล้วครับคุณดุยนะครับ คุณประสานคำงามบอกว่าเฉลิมศักดิ์ดีกว่าน่าจะเปรียบเทียบกับเคสของเอเลสดอลลอคือมันต้องเลือกพี่มันต้องเลือกคือในมุมมองเราอาจจะบอกว่าดีกว่าถูกไหมแต่ว่าถ้าโค้ชทีมชาติเขาอยากลอง ก็เป็นสิทธิ์ของเขาส่วนถ้าเกิดว่ามาแล้วทำผลงานไม่ดีอันนั้นก็เป็นสิ่งที่เขาต้องแบกรับเหมือนกันเมื่อผลการแข่งขันไม่ได้หรือมีความผิดพลาดเข้ามาใช่ไหม อ่ะต่อที่รายชื่อที่สามใครอีกนะแป๊บหนึ่งลืม อ๋อกฤษดากาแมน อ่า อันนี้แค่ขึ้นรูปให้ดูเป็นสีสันเฉยๆนะครับสถิติคงไม่ต้องบอกอะไรกันมากเพราะว่าและเองเนี่ยด้วยมาตรฐานช่วงหลังเนี่ยคือขาประจำทีมชาติไปแล้วประเด็นเดียวที่จะคุยกันเรื่องของกฤษดากาแมนคือ เราจะได้เห็นเขาเล่นในตำแหน่งกองกลางไหมนะครับคือณวันนี้มันน่าเสียดายนะ ตรงที่ว่า ถ้าพรรษามานะ พรรษาคู่ทอมเบียแล้วดันและขึ้นเล่นตรงกลางเพราะมันขาดสารัตพอดี โอ้โหมันจะได้เห็นเลยครับ จะได้เห็นอะไรใหม่ๆเหมือนกัน นะครับแต่ผมก็เชื่อว่ามาโน่ก็ยังยังคงใช้และเล่นเป็นเซนเตอร์นั่นแหละเพราะที่ผ่านมาเนี่ยทั้งสื่อหรือแฟนบอลเองเนี่ยพยายามตั้งคำถามไปแล้วแต่สุดท้ายเนี่ยในเมื่อเขายืนตรงนั้นแล้วมันยังทำได้ดีแล้ว โค้ชเขาก็ทำได้เราก็ต้องหยุดแล้วไม่ถามแล้วเรื่องพวกนี้นะครับ เพราะที่ผ่านมาในอาเซียนคัพเนี่ยและก็มีสลับขึ้นมาเล่นตรงกลาง ในช่วงที่วีระเทพเข้ามาเล่นกลางเหมือนกันคือเขาสลับตำแหน่งกันได้นะครับ ต่อกันสุพนันท์บุรีรัตน์ สุพนันท์บุรีรัตน์ของท่าเรือนะครับสุพนันท์บุรีรัตน์เนี่ยใครฟังคลิปที่ผมวิเคราะห์ใน เคสของกองหลังเนี่ยนะครับก็มีโอกาสได้สอบถามไปคือให้น้องนี่แหละที่เขาทำงานนี่แหละกับเราเนี่ยก็คือมันโทรไปถามอีกทีหนึ่ง ไม่รู้ว่าโทรกันยังไงนะแต่สุดท้ายเนี่ยเจ้าตัวอย่างเซฟเนี่ยเขาตอบว่าคือตัวเขาเนี่ยไม่ได้มีรายชื่อในชุดแรกเลยนะครับ อ้าวสุพนันท์มีรูปไหมครับ มามาเลยครับ อ่า คือเราก็ถามเขาไปเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้มีรายชื่อนะครับใน ชุดแรกที่มีการเรียกประกาศไปก่อนหน้านี้คือมันมีข่าวก่อนที่จะตัดเหลือยี่สิบหกเนี่ยคือส่งไปประมาณห้าสิบรายชื่อ ซึ่งในเคสของสุพนันเนี่ยณตอนนั้นเนี่ยมันคาบเกี่ยวกับช่วงเวลาที่เซฟเนี่ยมีอาการบาดเจ็บคือถ้าใครจำกันได้เนี่ยสุพนันเนี่ยจะหายไปมาสักเกมสองเกมนะครับ แล้วเพิ่งกลับมาเป็นตัวหลัก เนี่ยในช่วงเกมกับเมืองทองเนี่ยน่าจะกลับเป็นตัวหลักและก็ต่อถึงเกมล่าสุด กับลำปาง ผมก็เลยทำความเข้าใจว่าในช่วงเวลาณตรงนั้นที่สุพนันไม่มีชื่อเนี่ยเพราะเขาเจ็บ อ่า ก็เลยกลายเป็นว่าอ่ะ ถ้าจะเรียกมาแล้วเนี่ยคงประเมินแล้วว่าอาจจะหายกันไม่ทันแต่ไปมาสุพนันดันหายเจ็บน่าจะเร็วกว่ากำหนด อ่าก็เลยกลายเป็นว่าอ่าสุดท้ายต้องดึงกลับมาเนื่องจากตัวหลักๆที่พร้อมจะกลับมาอย่างนฤบดินทร์เนี่ยก็ดันเจ็บอีกนะครับ คือมันเจ็บสลับกันพอดีช่วงที่สุพนัน เจ็บนฤบดินทร์เล่น อ่าฉะนั้นมันก็มีตัวตายตัวแทนแล้วนะครับ พอช่วงที่นฤบดินทร์เจ็บสุพนันกลับมา อันนี้ก็ไม่ได้แปลกอะไรเพราะว่าสุพนันก็ถือว่าเป็นแบ็คขวาตัวจริงทีมชาติคนล่าสุดของมาโน่โพกิ้งถามว่ายังลงตัวไหมตอบโจทย์วิธีการมาโน่ไหมผมเชื่อว่าอาจจะยัง ไม่ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตามที่มาโน่ต้องการแต่ด้วยสไตล์กับการท่าเรือเนี่ยคือผมว่า มันมันคนละอย่างกันเลยเนาะเราก็ไม่รู้ว่ารายละเอียดฟุตบอลมันเป็นยังไงเราก็ไม่ได้มีความรู้ขนาดนั้นแต่เห็นแค่ว่าถ้ามันเติมสุดได้ขนาดจังหวะของท่าเรือนะกับทีมชาติเนี่ยมันคงจะดีเหมือนกัน แต่ด้วยเวทีทีมชาติเนี่ยตัวข้างบนมันก็อ่ะสมมุติว่าถ้าเป็นปีกขวาเนี่ย มันจะเป็นทั้ง สุภโชคได้เอกนิษฐ์ได้และยิ่งครั้งนี้เดี๋ยวตำแหน่งกองกลางเดี๋ยวเราวิเคราะห์กันใหม่อีกทีหนึ่งนะครับจะได้เห็นรายละเอียดแต่ในรายของสุพนันท์ยืนยันว่าตอนแรกเนี่ย ไม่ได้อยู่รายชื่อ และก็เสริมเติมเข้ามาเลยนะครับจนในที่สุดจบครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วว่านฤบดินทร์ถอนชัวร์ๆก็เลยเป็นที่มาว่าสุพนันท์น่าจะกลับเข้ามาตรงนี้ ต่อกันที่นักเตะของ บี จี อย่างจักรพันธ์ไพสุวรรณนี่ก็เป็นหนึ่งคนครับ ที่ผมมีโอกาสได้สอบถามเข้าไป นะครับ อืม เพราะว่าเพิ่งถามล่าสุดปกติก็ไม่ได้สนิทชิดเชื้ออะไรกันมากหรอกก็ได้ก็ถามล่าสุดไปนั่นแหละเพราะว่าก็สงสัยเฉยเพราะเพราะตอนแรกเนี่ยเหมือนทราบมาว่าในรายชื่อที่มีการขอตัวไปกับ บี จี ปทุมเนี่ยนะครับ คือไม่มีชื่อของจักรพันธ์ไพสุวรรณ แต่ไปไปมาสุดท้ายเนี่ย จักรพันธ์ดันมีชื่อในวันประกาศ ซึ่งเจ้าตัวเนี่ย ช่วงที่ทีมชาติเตะเนี่ยถ้าลีกพักเนี่ยเขาก็วางแผนว่าเขาจะกลับไปเที่ยวครอบครัวก็เลยเพิ่งได้คุยกันก็เลยแชร์ข่าวนี้ให้ฟังกันจะกลับไปใต้เพราะไม่ได้กลับไปที่บ้านนะครับ พอมีชื่อทีมชาติเขาก็ตกใจเหมือนกัน อ่าแต่พอไปดูปุ๊บ ไม่ได้แปลกแล้วพอพรรษาไม่มีนะครับแล้วก็อ่ะแบ็คขวาพอนฤบดินทร์ถอนด้วย ก็อันนี้ก็อาจจะเป็นหนึ่งคนที่สารพัดประโยชน์แล้วก็ช่วงหลังเนี่ยนะครับ กลับมาลงให้กับ บี จี เป็นตัวหลักแล้ว เพราะว่าอิรฟานก็เจ็บไปด้วยแล้วก็ตำแหน่งพอเล่นเป็นหลังสามของ บี จี เนี่ยจักรพันธ์ก็เล่นเป็นตัวกลาง ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเอามา support ระบบหลังสามในเกมใดเกมหนึ่งที่ไม่เจอกับ ซีเรียหรือ ยู เอ อี เนี่ยแหละครับ อ่าคือเหลือที่ประขาดในตำแหน่งนี้ก็เห็นด้วยนะครับเช่นเดียวกันถ้า choice นี้พูดถึงว่าถ้าเอเลียสไม่ได้เบียดกับเฉลิมศักดิ์ถ้าเฉลิมศักดิ์เบียดกับจักรพันธ์ถ้าพูดถึงในทีมชาติล่าสุดชุดอาเซียนคัพที่ติดพร้อมกันเนี่ยก็ต้องเลือกคนใดคนหนึ่งถ้าอยากจะลองเอเลียสก็เลยเป็นที่มาของอ้าวจักรพันธ์เพราะจักรพันธ์เล่นได้หลากหลายตำแหน่งมากกว่าในมุมผมนะอ่าส่วนถ้าเกิดฟอร์มเนี่ยเฉลิมศักดิ์ไม่ได้ผิดอะไรเลยครับก็เล่น นะครับเล่นดีอยู่แล้วตามมาตรฐาน ไปต่อที่คนนี้ครับนิโคลัสมิเคลสันครับจาก โอ บี โอเดนเซ่ ในลีกสูงสุดของ เดนมาร์ก คือลูกโซ่หรือว่านิโก้เนี่ยนะครับ คือเราก็ได้เห็นตอนอยู่ ยี่สิบสาม ที่โค้ชโย่งคุมรอบสุดท้ายที่อุซเบย์ หลังจากนั้นเนี่ยจังหวะมันก็ไม่ได้เดี๋ยวเจ็บบ้างอะไรบ้างนะครับ ก่อนจะมีรายการนี้เนี่ยก็ลุ้นเหมือนกันว่ามิเคลสันจะได้มาหรือเปล่าเพราะว่าเดินทางมากับโอเดนเซ่แต่ก็ยังไม่พร้อมสำหรับการลงเล่นในการมาอุ่นเครื่องที่ไทยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่มาอุ่นก็มาเก็บตัวที่สโมสร บี จี นั่นแหละ พอกลับไปมีชื่อ นะครับ เพิ่งกลับมาเลย แล้วก็ยืนยันว่าสโมสรปล่อยตัวก็เป็นเรื่องน่ายินดีคือในเคสของ นิโคลัสมิเคลสันเนี่ยนะครับ คือถ้าจะการันตีชุดใหญ่เนี่ย คือณตอนนี้อาจจะไม่ต้องกังวลอะไรมากมายแล้วเพราะว่า ผมว่าเขาคงรู้ความชัดเจนตั้งแต่ตอนมาเล่น ยู ยี่สิบสาม แล้วนะครับว่าเขาอาจจะไปต่อกับนอร์เวย์ไม่ไม่ถึงชุดใหญ่แล้วถามว่าสิ่งหนึ่งตอนนั้นที่คุยกับโค้ชโย่งนะแชร์กันตอนจัดรายการผมว่าหลายคนคงจะเคยฟัง คือเหมือนกับมิเคลสันก็เคยบอกโค้ชโย่งว่าในทีมชาติเนี่ย ตอนที่เล่นกับนอร์เวย์เนี่ยมันมี แบ็คเยอะมากซึ่งในทีมชาติเขาจะรู้กันว่าใครเป็นตัวเลือกเท่าไหร่ ซึ่ง มิเคลสันเนี่ยไม่ใช่ตัวเลือกเบอร์สองนะครับ เบอร์สอง อาจจะเป็นเบอร์สามหรือเบอร์สี่ฉะนั้นเนี่ยถ้าไอ้สองตัวแรกไม่เจ็บเนี่ยมันจะถึงเขายากมากไม่ใช่ไม่สู้นะครับอ่ะพูดกันตามนี้ก่อน คือด้วยวัยด้วยอายุเนี่ยผมว่าเขาก็อยากเล่นในเวทีทีมชาติเพราะเขาเล่นมาอย่างต่อเนื่องก็เลยเป็นที่มาว่ามันก็เป็นประโยชน์ตกมาถึงทีมชาติไทยซึ่งเขาก็ตัดสินใจแบบไม่ลังเลด้วยนะทั้งที่จริงๆเนี่ยชื่อเสียงดีกรีเขาผมว่า เราได้มาถือว่าคุ้มนะครับและอันนี้ผมการันตีได้เลยว่าเป็นลูกครึ่งของจริงอ่ะผมถ้าผมบอกว่าไหนของจริงของจริงเลยนะไม่มีคำถามอะไรทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็อยากเห็นอยากเห็นเล่นตัวหลักอยู่แล้วคือการขาดหายไปของทิสตองโดเนี่ยมันก็เปิดกว้างให้ทีมชาติได้ลองอะไรใหม่ๆเหมือนกันนะครับในยุคของมาโน่นะเพราะว่าถ้าถ้า ทิสตองโดอยู่ยังไงเนี่ยยืนพื้น มาโน่ก็ต้องใช้ไว้เป็น choice หนึ่ง choice สองนะครับมันก็จะมาไม่ถึงสุพนันใช่ไหมเพราะว่าของที่มันใช้แล้วเนี่ย ไม่รู้แหละมันดีหรือมันจะไปมากกว่านี้ไม่ได้แต่มันจะมีมาตรฐานที่อาจจะสอดรับแท็กติกเขาอันนั้นก็เป็นมุมมองของโค้ชถึงแม้ว่าเราอาจจะมองต่างบ้างนะครับแต่ในเคสเนี้ยพอตัวใหม่มาเนี่ย ดีเลย ซึ่งสุพนันกับมิเคลสันก็จะได้ support ทีมชาติไทยในสไตล์ที่แตกต่างแน่ผมว่านี้น่าจะไม่ไม่เหมือนกันเลยนะครับ เอาเป็นว่าถ้าเอาพลังลูกบู๊นะครับวิ่งเกมรุกเกมรับไม่หมดเนี่ยสุพนันได้แต่ถ้าเกิดจะเอาเด่นชัดเรื่องของการผ่านบอล มิเคลสันนี่ น่าจะสร้างประโยชน์ตรงนี้จากการเติมทางฝั่งขวาและเป็นคนเปิดบอลที่มี speed ด้วยนะครับคือสไตล์เปิดของนฤบดินทร์เนี่ยจะเป็นอีกแบบหนึ่งนฤบดินทร์เนี่ยจะเปิดคือช่วงหลังมี assist เยอะแต่นฤบดินทร์จะเปิดคือสุดเส้นแล้วจะมีจังหวะที่เขาต้องมีเวลาในการมองและเปิดหน่อยแต่มิเคลสันเนี่ยเปิดบอล speed ดีสไตล์คล้ายๆธีราทรเปิดจากฝั่งซ้ายสมัยเล่นแบ็กซ้ายนะครับ เปิดสไตล์ยุโรปเลยลูกเปิดนะครับ ลูกเลียดประมาณหัวเข่าอ่ะก็เหมือนสไตล์เหมือนเควิน ดีรมรัมเปิดอ่ะ อ่าน่าสนใจนะครับน่าสนใจว่าเอามาเนี่ยยังไงใช้แน่นอนนะครับใช้แน่นอน ก็ถือว่ามันจะได้ไม่ต้องมา ตัดสินใจยากว่าใครจะเป็น choice หนึ่ง choice สองนะครับ แบ็คขวาน่าจะนิ่งน่าจะนิ่งแล้ว ตำแหน่งกองหลังไล่มาชื่อนี้เอาขึ้นรูปให้หน่อยธีราทรบุญมาทันก็คงไม่ต้องพูดอะไรกันมากนะครับคนที่พูดเล่าไปจนหมดแล้ว เอาเป็นว่าเคสของธีราทรเนี่ย เดี๋ยวต้องมาวิเคราะห์อีกทีหนึ่งเพราะว่าถ้าเล่นแบ็คซ้ายมันก็ได้อยู่แล้วนะครับ แต่ต้องใส่ชื่อมาในกองหลังเพื่อประคองไว้หน่อยเนื่องจาก ชื่อสุดท้ายของแบ็กซ้ายเนี่ยก็คือพีรพัฒน์โนชยาอาธีรทรเนี่ย ค้างไว้แค่นี้ถ้าเล่นเล่นได้อยู่แล้วแต่ถ้าไปเล่นกลาง มันจะเป็นยังไงอ่าเดี๋ยวคุยกัน คนสุดท้ายครับพีรพัฒน์โนชยาของตำแหน่งกองหลังสไตล์มาโน่เนี่ยไม่ค่อยเรียกกองหลังเยอะอยู่แล้วเพราะเขาจะมีสไตล์กองกลางที่เอาลงมาเล่นกองหลังได้ แล้วฟุตบอลเขาเนี่ยเขาจะเน้นไปมาผู้เล่น แผงมิดฟิลด์แล้ว ของพีรพัฒน์โนชยาเนี่ยนะครับ คือมีคำถามมากมายเยอะมากเพราะว่าผมก็วิเคราะห์ไปว่าตัวของบาสเองเนี่ย ช่วงหลังเนี่ยหลุดจากตัวจริง เพราะว่าเป็นวันชัยจารุนงครานที่เล่นให้กับทางแบงคอกอ่ะขอลูกของพีรพัฒน์ด้วยนะครับ ซึ่ง ตอนนี้พอหลุดขึ้นมาติดอยู่ในชุดสุดท้ายของทีมชาติเลยกลายเป็นว่า คำถามตกไปอีกแล้วนะครับว่าเอาโห มาได้ยังไง ทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ย ฟอร์มณปัจจุบันเนี่ยความต่อเนื่องเอาแค่ล่าสุดเนี่ยยังไม่ค่อยมีโอกาสเท่าไหร่เลขสองเนี่ยนะครับจริงๆเนี่ยเขาก็มีโอกาส ลงเล่นนะครับเป็นตัวจริงอยู่บ้างนะครับแต่ก็มาเสียตำแหน่งในในช่วงหลังๆอย่างที่ใครติดตามนะครับแฟน บี ยู จะรู้ดีนั่นแหละ ผมมองอย่างนี้ครับว่าแบ็กซ้ายที่อยู่ในโผที่เราทำแล้วเก่งๆกันไว้เนี่ย นะครับ คือไม่รู้ว่าโค้ชเขาไม่เรียกหรือว่า สโมสรเขาขอไปหรือเปล่า อ่ะ อันนี้เราคุยแบบไม่ต้องดราม่านะ เราเข้าใจเรื่องกติกาฟีฟ่าเดย์ถูกไหมว่ายังไงทุกสโมสรต้องปล่อยต้องปล่อยคำนี้มันใช่แต่ถ้าพูดอยู่ในมุมถ้อยทีถ้อยอาศัยกันเนี่ยนะครับน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า ของคนทำทีมชาติและก็สโมสร ก็ต้องเข้าใจเหมือนกันว่าสโมสรเนี่ย เขาจ่ายเงินเดือนนักเตะ หลายครั้งในทีมชาติเอานักเตะไปใช้เนี่ยแล้วเจ็บ เขาต้องกลับมารักษาตัวที่สโมสรแล้วเขาต้องจ่ายเงินเดือนอีก มันก็อาจจะมีช่วงเวลาของบางทีมที่คิดว่า ขอนักเตะเก็บไว้ได้ไหมคือเขาคงไม่ได้บอกว่าเขาไม่ปล่อยแล้วครับเพราะมันผิดกฎ อ่าถ้าไม่ปล่อยเนี่ย สมาคมถ้าเป็นรอบนี้นะของ ฟีฟ่า Day เนี่ยสามารถส่งเรื่อง ให้โดนปรับได้เลยนะครับแต่ผมว่าเนี้ยก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน ก็เลยคิดว่าเป็นที่มาที่หลายๆคนที่อาจจะหลุดจากตรงนี้ไปเนี่ย คือเราเข้าใจคือไม่ต้องอธิบายกันเยอะสำหรับบางทีมสถานการณ์ไม่ดีเนี่ยมันไม่แปลกพอเรานึกชื่อของคนที่ขาดหายของทีมชาติไปเนี่ยเราจะรู้เลยว่า เออ คือมันมันต้องเล่นว่ะต้องเล่นให้สโมสรเพราะว่าถ้ากลับมาแล้วเนี่ยเจ็บขึ้นมาเนี่ย บางสโมสรยุ่งเหมือนกัน เพราะเดี๋ยวกลับมาจากโปรแกรมตรงเนี้ย เดี๋ยว บี ยู เจอบุรีรัมย์นะ เออในบ้านของทาง บี ยู เนี่ย เหมือนโปรแกรมเนี่ยเขาจะเลื่อนไปเตะให้ด้วยนะครับเพราะเขาก็อยากให้นักกีฬาได้พักกลัวนักกีฬาเจ็บ ในรายของพีรพัฒน์เนี่ยผมไม่รู้ว่าสมบูรณ์มากน้อยขนาดไหนนะเพราะเห็นบอกว่ายังมีอาการบาดเจ็บอยู่บ้างแต่กลับมามีชื่อเป็นตัวสำรองแล้วในเกมล่าสุดเอาเป็นว่า อย่าไปลงที่นักเตะเลยนะครับ เรื่องของทีมชาติคือโค้ชเลือกถูกไหมจากนั้นเนี่ยเขาคงคิดว่าไหวแล้วเช็คกันแล้วว่าได้ ส่วนพีรพัฒน์เนี่ยถามว่าเป็นเป็น choice ที่ผมทำไหมเป็น choice อยู่แล้วครับแต่อาจจะไม่ใช่ choice แรกๆเพราะว่าถ้าเราคุยกันเนี่ยในเคสของกองหลังเนี่ย คือมันยังมีแบ็กซ้ายอีกหลายคนนะครับอย่างเช่นถ้าเราพูดถึงอาซ้ายอย่างอาสุพรปีนกาตาโพหรือแม้แต่ อภิสิทธิ์โสรดาที่หลายคนถามว่าจะเล่นได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยด้วยฟอร์มก็ก็ถือว่าดีกับสโมสร แต่คราวนี้พอ มันกลายว่าตัวหลักๆที่เล็งเอาไว้เนี่ยไม่มานะครับอย่างเช่นเควินเนี่ยผมว่าอยู่ในอยู่ใน choice หลักๆอยู่แล้วที่จะเป็นเบอร์ต้นๆเลยของแบ็กซ้ายตัวจริงเนี่ย พอไม่มาเนี่ยมันไหลมาถึงพีรพัฒน์ อยู่ในโผอยู่แล้วเพราะว่าที่ผมบอกเสมอว่าด้วยประสบการณ์ จังหวะต่างๆความเข้าใจแท็กติกของมาโน่เนี่ย พีรพัฒน์ คือไม่ต้องปรับตัวอะไรนะครับเหลืออย่างเดียวคือเรื่องของความฟิตคราวนี้อาจจะเอาเป็น choice ที่จะเป็นหลักไหมอันนี้ผมไม่รู้แต่ถ้าเกิดว่าจะ เอาไปแล้วไม่ได้จริงๆเนี่ยก็มีธีราทรแต่เท่าที่ฟังมาโน่ให้สัมภาษณ์เนี่ยเขาบอกว่าเขาอยากได้ตัวที่ดีที่สุดนั่นคือหนึ่ง สอง ตัวที่ไปต้องสมบูรณ์ที่สุดนะครับ ก็คงไม่น่ามีอาการบาดเจ็บ ตอนไปฝึกซ้อมนะเพราะไม่งั้นเนี่ยมันก็จะกลายว่ามันย้อนแย้งกับการเรียกตัวของคุณอยู่ดีอ่า ผมว่าเรื่องนี้น่าจะ น่าจะพอเข้าใจกันได้นะครับ